เจ้าของงานประธานในพิธี จงมาอนุโมทนาบุญกันกับท่านพระครูสังฆรักษ์นำชัย ที่ได้นำพาคณะศรัทธาญาติโยมนะ ได้มารวมน้ำใจเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เททองหล่อพระประจำวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนะ ประจำปีฉลูนะ ตรงโคนะครับ เราหล่อทั้งวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ให้ใส่เรียบร้อยนะ ใส่เรียบร้อยนะ ใส่ให้เรียบร้อยจะได้ขอบารมีท่าน
สาธุ
อนุโมทนา
สาธุ
อนุโมทนา สาธุ กราบรัตนานิมนต์พระสงฆ์ชัยมงคลคาถา ใครสวดได้สวดตามไปด้วยนะ
Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ.